เคยถามเขาไหม ว่าถ้าให้เขาเลือก ระหว่างมีโอกาสได้ทำงาน กับนอนอดตายอยู่ที่บ้าน เขาจะเลือกอะไร พวกคุณมันไม่เคยลำบากไง คุณไม่มีทางเข้าใจหรอก ว่าคนจนที่มันไม่มีต้นทุนชีวิตเนี่ย กว่าจะลืมตาอ้าปากได้เนี่ยมันสาหัสแค่ไหน ทำดีไม่ได้ดีเลย ทำถูกก็ถูกมองว่าผิด ชีวิตพวกคุณมันสบายไง พวกคุณไม่มีวันเข้าใจคนจนหรอก ไม่มีทางรู้หรอกว่าคนจนที่เวลามันไม่มีกินเนี่ยมันรู้สึกยังไง พวกกูทำจนตัวตายอ่ะ แล้วกูผิดอะไรวะ พวกมึงไม่มีทางเข้าใจหรอก โลกนี้แม่งไม่ยุติธรรมไง
COC mobile. Be le na. นั่นน่ะ COC.
พวกอันขับบันคำพูนได้มันลำหึงหัวนั่น ลำพุ่งนั่นน่ะ โอ้ นักปีเจ้าพุ่งได้